สวัสดีครับผมจัมโบ้นะครับกับช่อง Jumbo Fordism นะครับวันนี้นะฮะเราจะพาทุกท่านมาชม Next Generation Ford Ranger Wildtrak Live the Ranger Life ในราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถคันนี้เนี่ยเราแต่งอะไรได้บ้างนะฮะแล้วก็ ชุดแต่งที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับก็ มีทั้งแถมนะครับฟรีนะครับแล้วก็มีทั้งจ่ายเงินเพิ่มด้วยเนื่องจากว่า ชุดแต่งแต่ละชิ้นเนี่ยโอ้โห บอกเลยครับว่าราคาสูงมากทีเดียวนะครับแต่เราไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ ติดต่อเซลล์จัมโบ้ได้นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ <laughs> มาดูด้านหน้าฮะ กระจังหน้านะครับนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Wildtrak นะครับที่เป็นเสริมออปชั่น นะครับเสริมออปชั่นในส่วนของนี่จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่มาด้วยนะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะรองรับในส่วนของการติดตั้งกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับรวมถึงนี่มีที่ฉีดน้ำกล้องด้วย นะครับในกรณีที่เราเนี่ยขับแล้วฝุ่นมันเกาะแล้วมองไม่เห็นนะฮะก็ฉีดล้างได้นะครับในกรณีที่เป็นออฟโรดนะครับเพราะว่าแน่นอนแหละมันต้องลุยโคลนไต่หินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับแล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยก็ยังคงทรงเดิมอยู่นะครับจะมีก็มีในส่วนของกระจังหน้านะครับด้านบนนะครับมีการติดตั้งสกู๊ปหน้าด้วยตัวนี้จะเป็นทรงสูงนะครับแล้วก็ กินพื้นที่แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระโปรงหน้าเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่ามันเท่มากๆเลยนะฮะ ไฟหน้านะครับจะเป็นแบบ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับซึ่งเป็นแบบพาราโบลา นะครับซึ่งกินไฟน้อยมากนะครับเพียงแค่ห้าโวลต์เท่านั้นนะครับแล้วก็ให้พลังพลังงานไฟฟ้าไอ้พลังงานแสงเนี่ย สว่างมากจริงๆนะครับแล้วก็ไฟ daytime running light นะครับคือไฟวิ่งกลางวัน นะครับตัวนี้จะเปิดตลอดเวลานะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้เปิดเพื่อความเท่นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับซึ่งไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับเวลา ถ้าลูกค้าท่านใดมองเนี่ยเห็นมีไฟไฟตัดหมอกติดข้างเดียว ซ้ายหรือขวาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นเพราะว่ามันเป็นออปชันของ Light Corner นะครับซึ่งเวลาเลี้ยวเนี่ยนะครับเลี้ยวพวงมาลัยซ้ายเนี่ยไฟตัดหมอกซ้ายจะเปิดนะครับเช่นเดียวกันแต่ทางขวา ทางขวาก็จะเปิดนะครับซึ่ง เวลาเลี้ยวเนี่ยจะได้จะได้เห็นมุมองศานะครับในความมืดที่มากขึ้นนะครับผมนะครับแล้วก็คิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะฮะ แบบมีหมุด นะครับตัวนี้ ซึ่งเป็นคิ้วล้อแบบคลาสสิกมากผมมองว่าสวยมากจริงๆนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขนาดขอบสิบแปดนิ้วนะฮะแล้วก็ยางโอตานินะครับเป็นยางแบบ all terrain ยาง all terrain คืออะไรนะฮะก็คือยางที่วิ่งทั้งทาง เรียบได้นะครับแล้วก็วิ่งทางออฟโรดได้ นะครับ ล้อแม็กนะฮะตัวนี้สวยงามมากนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีคลิป แซมในส่วนของสีโครเมียมนิดนึง นะครับเพื่อเพิ่มความหรูหรา นะครับสวยงามฮะ ยางตัวนี้ดอกยางสวยมากเลยนะครับ นะครับและส่วนตรงนี้ก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่ติด มาในส่วนของกระจกมองข้างนะครับแล้วก็บันไดเหล็ก Hamer นะฮะ นะครับตัวนี้ สวยงามครับ นะครับราวหลังคา ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับแต่ว่าต้องติดแหลกหลังคาที่เป็นตะแกรงก่อนนะครับตะแกรงเหล็กด้านบนนะครับถึงจะรองรับน้ำหนักขนสัมภาระได้ถึงร้อยกิโลกรัมนะครับ roll bar เหล็ก Hamer นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ติดตั้งเพื่อความสวยงาม นะครับ จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็มีในส่วนของไฟถอยด้วย นะครับสองดวงที่อยู่ซ้ายขวาเห็นไหมฮะ นะครับสวยงามครับ โอ้ตัวนี้แต่งแต่งเต็มจริงๆนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับ เป็น Tiger นะฮะสีเสือนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีสติ๊กเกอร์ Next Gen นะครับกันชนหลังครับ ก็เป็นกันชนหลัง Hamer นะครับสำหรับตัว Next Generation ของ Ford Ranger ตัวนี้นะครับ นะครับ Hamer สวยงามครับแล้วก็ที่ผมมองเห็นด้านหลังแล้วมันสวยมากๆเลยนั่นก็คือ ครอบฝาท้ายตรงนี้ครับที่เป็น F O R D นะทำสีขาว นะครับตัวอักษรทำสีขาวได้จริงๆทำทำเป็นสีเดียวกับตัวรถได้นะครับ แล้วก็ตรงพื้นเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน นะครับสวยงามฮะ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ นะครับแล้วก็ชุดครอบไฟท้าย นะครับสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้าง นะครับเมื่อวานเราได้ไป Ford Academy มานะฮะ แล้วก็พวงมาลัยช่วยผ่อนแรงไฟฟ้า นะครับ ของ Ford เนี่ยนะครับ เมื่อความเร็วเป็นศูนย์เนี่ยพวงมาลัยจะเบาแล้วก็ถ้าเราขับไปด้วยความเร็วเนี่ยพวงมาลัยมันจะหน่วง นะครับซึ่งพวงมาลัยตรงนี้เราไม่ได้แปรผันตาม เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ความเร็วนะฮะไม่ได้แปรผันความเร็วนะเพราะว่าพวงมาลัยตัวนี้นะครับใช้มอเตอร์ขับนะครับมอเตอร์ที่ติดอยู่ตรง rack พวงมาลัย นะครับโดยที่ อันนี้เป็นไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องมีเติมน้ำมันพวงมาลัย power อะไรพวกนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็การขับเนี่ยโอ้โหพวงมาลัยนี่คมมากนะครับแล้วก็บังคับทิศทางได้อย่างแม่นยำ นะครับ หลายท่านบอกว่าเอ๊ะ รถทุกคันมันก็บังคับแม่นทุก บังคับแม่นอยู่แล้วทุกคันนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าในกรณีในช่วงคับขันเนี่ยพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะมากเลยนะฮะในกรณีที่เราหักหลบ หรือว่า หักหลบอะไรด้วยด้วยด้วยความเร็วนะฮะนะครับในส่วนของเบาะคู่หน้า นะครับเป็นเบาะคู่หน้าแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบาะหนังเป็นสีดำเดินด้ายสีส้ม นะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่า มันเป็น signature ของ Wildtrak เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้าเนี่ยก็เดินเป็นหนังนะครับแล้วก็เดินด้ายส้ม นะครับหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็เป็นหน้าจอที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับรอบเครื่องนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ไมล์กิโลไมล์นะครับน้ำมันต่างๆดูตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับตรงหน้าจอตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับมือถือแบบไร้สายได้แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay Bluetooth นะครับหรือว่าชาร์จแบตเตอรี่มือถือของท่านนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบสายใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดเล็กๆแต่ว่าผมว่าสำคัญมากเลยนะฮะ คือช่อง ยู เอส บี เอาไว้สำหรับเสียบกล้อง นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องเดินสายเลย นะครับมันสะดวกสบายมากๆผมว่าผู้ใช้รถหลายๆท่านน่าจะมีปัญหาเรื่องสายกล้องพลุงพลังอยู่ข้างบนตรงเนี้ย นะครับแต่ถ้าเกิดว่านี่มีที่เสียบตรงเนี้ย ผมว่ามัน จัดเก็บได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ได้มากเลยทีเดียวนะฮะ นะครับแล้วก็ แน่นอนละฮะ เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบ Drive Mode นะครับเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ระบบ Drive Mode ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่าระบบ Drive Mode เนี่ยมันทำงาน อย่างไรได้บ้างนะครับแล้วก็การทำงานของมันเป็นอย่างไรก็ฝากกดติดตาม นะครับกด Subscribe ช่องเรานะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ดีๆมาให้ชมกันนะครับ โอเคฮะ สำหรับรถคันนี้นะครับก็ สำหรับลูกค้าท่านใดก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับว่า เราสามารถแถมชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าได้บ้างนะครับหรือว่าเน้นส่วนลดอยากได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดาวเท่าไหร่เข้ามาสอบถามมาคุยกันครับก่อนตัดสินใจ กับเซลล์จัมโบ้นะครับเราพร้อม แต่งรถนะครับส่งมอบรถนะครับแล้วก็จองรถปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอนเงินเข้าบริษัท นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม